จบคอนสนุกมากทุกคนน้องน่ารักมากน้องเต็มที่มากแล้วใดๆ พี่ fc บอกขอบคุณที่เด้านะมีโอกาสจะบวชให้ <laughs> เอ็นดูอ่ะเออ นางเหนื่อยอ่ะเนาะนางก็แบบจริงๆน้องก็เด้าอยู่นะวันนี้น้องก็เด้าอยู่ ส่วนตัวบุ๋มนะบุ๋มก็ว่าเด้าเยอะอยู่นะวันเนี้ยน้องเด้าเยอะอยู่ แต่อย่างว่าอะไรหน้างานเนาะ อืมแล้วคนชอบกับคนเฉยๆมันก็ไม่เหมือนกันไงอืมบุ๋มเฉยๆกับการเด้าไม่ได้ชอบให้เด้าไม่ได้ชอบอะไรแบบนี้ไงอืมก็ไม่ว่ากันค่ะ เพราะว่าอยู่หน้างานมันก็สนุกสนาน entertain เต็มที่เนาะ เอ็นดูนางก็สุดเต็มที่คนโก้นางใส่เต็มมากอะวันเนี้ย คือแบบหายใจไม่ทันอะ อืม หายใจไม่ทันจริงๆนางแบบว่า <laughs> น่ารักวันนี้น้องน่ารักมากทั้งน้องนุกน้องปายทุกคน วิ่งรอบนะคะวิ่งรอบเหมือนกันค่ะบุ๋มก็
โอ้เจ้าดอกสะแบงมาถึงไปแรงก็ร่วงร้อยฝนมาตกมาห้อยก็ถึงเวลาเข้ามาของฝนคนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ้ คิมยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องยังโตที่ต้องเฮายังหาวยังดองเฮายังตุ่มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันป่ากันไรโอ้ฮะโอ้ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความรักที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย คืนวนมาแผ่นดินนี้เสือ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟอ้อยบนมันตกปะ ตกแห้งแห้งมันแทงเป็นด้วย กลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่เมืองหลวงก็ต้องมาจุกบ้านทองกลับบ้านเฮามาต้องทุกต้องสองกลับคืนมามาต้องกันสักครั้งกลับคืนมามาต้องสักทีโอ้ฮะโอ้ละนอ ก็จังบ่สาวสำน้อยสงกันอ้ายคอยเจ้าบ่เหงาคิดฮอดเดจนหัวใจปวดร้าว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 ชักว่าเจ้าไปอยู่ใสแห่บังไฟด้วยกันดีก่อนอ้ายยังหำฮอนนำเจ้าเด้ออ้ายยังหำฮอนคิดฮอดเจ้าคิดถึงเจ้า ห้องแห้งไรแมงตดแตกปะ
ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักลาบางโอบกอดความรักที่เรายังคุ้นที่เรายังไม่ลืมบางโอบกอดความรักพัดใจให้หายเหนื่อยหายคืนวนมาแผ่นดินอีสาน
เชิบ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 มาขับเกิบเข้าป่าแบบนั้นผู้ยิ่งแลนไรเหลวไส้ละลับมาแลนเขาวัดก็เลยมาได้ใจเกิบเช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 ิบมาขับเกิบเข้าป่าแบบนั้นผู้ยิ่งแลนไรเหลวไส้ละลับมาแลนเขาวัดก็เลยมาได้ใจเกิบมาเชิบเชิบ
เชิบเชิบมาขับเกิบมาบังกันผู้หญิงอะไรผู้ชายอะไรมาแดงเขาวัดก็ได้ เชิบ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 มาขับเกิบมาบังกันผู้หญิงอะไรผู้ชายอะไรมาแดงเขาวัดก็ได้ใจ
ขอบคุณชาวใจริดแมนขอบคุณชาวใจนุกธนดลครับ FC ทุกท่านอยู่หน้าเวทีและใน stream live ครับ
ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยด้วยกันเด้อ
เกือบคนเชียร์ไปใส่
เกือบเสีย
เกือบบ้า อ่ะเกือบเสียเอ้ย
เกือบเสีย
หมาคาบเกือบ
หมาหมาเอาไปเหรอ หมาเอาไป
เอามาเซ็นไว้ก่อน ขอบคุณที่เด้านะมีโอกาสจะบวชให้ขอบคุณหนูขอบคุณค่ะจับมือค่ะ
แล้วก็ได้ดูพี่ตาด้วยนะครับ
เพลงหนึ่งอะไรเขามีวงต่อไหม เออเดี๋ยวค่อยถ่ายเดี๋ยวค่อยถ่าย เออเดี๋ยวเจอกัน